โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว BB ขออภัย blank gun นะครับ Kuzey 911 SX นะครับ Kimber นะครับผม นะตัวนี้เป็นตัว 4 นิ้วนะครับมาเปิดกล่องกันนะฮะตึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาเปิดกล่องนะครับ เปิดเดี๋ยวบอกราคาก่อนลืมแล้วสับสนนะครับช่วงนี้ นอนน้อยนะครับขออภัยนะครับก็ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 7,500 บาท แถมลูก 10 นัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป และใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับ แล้วก็ ไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเรื่องปืนแปลงก็นี้ออกจับกันรายวันก็ สนุกดีฮะอ่านข่าวพวกนี้นะครับ ก็สมควรกับการโดนจับนะครับ เพราะว่า blank gun มันไม่ได้เอาทำออกเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อนะครับเอาไปดัดแปลงนะครับ แต่เขาออกแบบมาเพื่อใช้ในการฝึก ก่อนการยิงปืนจริง เอาไว้สะสม หรือเอาไว้ซ้อมยิงนะครับ จริงๆ blank gun เนี่ยผมบอกก่อนจริงๆกับ blank gun อันนี้ผมเท่าที่ผมรู้ประวัติมาจริงๆนะครับ blank gun เนี่ยออกแบบมาเพื่อปล่อยตัวนักกีฬาณยุคแรกๆนะครับ ตอนที่มันยังไม่ fever ขนาดนี้เนาะนะครับเขาออกแบบมาเพื่อปล่อยตัวนักกีฬานะครับ ซึ่งการใช้ blank gun หรือเสียงกระสุนเสียงเปล่าเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดังนะครับในยุคสมัยหนึ่งนะครับ แต่ทุกวันนี้ blank gun ออกมาหลายรุ่นหลายแบบครับทำให้เขาออกมาเพื่อที่แบบเอาไว้ฝึกยิงได้นะครับ ให้ชินกับเสียงให้ชินกับ recoil recoil อาจจะไม่เท่าปืนจริงนะครับ ลูกปืนจริง แต่มันก็ใช้สามารถ น้องก็เขาออกแบบมา สะสม เอาไว้ปล่อยตัวนักกีฬานะครับ เอาไว้ยิงตามงานเทศกาลต่างๆนะครับนะก็ถ้าใครเอาไปยิงตามงานเทศกาลเนี่ยผมบอกก่อนว่าให้บอกเจ้าของงานก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะยิงก็ยิงนะฮะเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนะครับ ถ้างานไหนมีอพปรมีตำรวจนะครับ หรือมีเจ้าที่ใดๆก็ตาม แจ้งเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เขาจะได้ไม่ตกใจหรือเขาเรียกว่าไม่เข้าใจผิดแล้วกันนะครับ บอกไว้หน่อย save ตัวเราเองนะครับนะครับ และอย่างปืน blank gun ก็เสียงใกล้เคียงปืนจริง ถ้าหลาย ๆ ท่านอาจจะคือ เท่าที่ผมทราบนะครับ ก็คือมีคนบอกว่า blank gun เนี่ยเสียงอาจจะยังไม่เท่าปืนจริง 100% แต่ก็ มีความดังที่หลายคนอาจจะแยกไม่ออกก็เป็นไปได้นะครับ ก็แจ้งเจ้าของงานเขานิดนึงนะครับนะ ฮะโอเคมานะครับ เปิดกล่องนะครับผม เปิดกล่องมามีตัวปืน magazine 2อันครับอันอยู่ในตัวปืนอีกอันอยู่นี่นะครับมาดูกัน นะครับ หมดแม็กนะครับ เคลียร์เช็คนะครับผมง้างนกก่อนเพื่อความเบาสไลด์ ไม่มีลูกนะครับเคลียร์เรียบร้อย ลั่นไกโชะนะครับ ดูสภาพภายนอกนะครับเป็นสี smoke นะครับหรือสีเทานั่นเองนะครับผมแต่หน้ากล่องเขียนว่า smoke นะฮะเป็นสีเทาโลโก้ Kimber นะครับ Kuzey 911 SX Made in Turkey นะครับฝั่งนี้ก็เป็น Tactical Pro 2 นะครับผม Kimber นะครับตัวนี้ก็เป็นserial number ของเจ้าตัว blank gun นะครับ grip มือเป็น grip พลาสติกนะครับผม grip แบบรังผึ้งนะครับผม safe เซิร์ฟสีงงโอ้สีเงินสวยงามนะครับใหม่ตัวนี้สภาพไม่มีรอยเลยนะครับผมมือหนึ่งอย่างที่รู้ๆกันเนาะตัวนี้มือหนึ่งประมาณ 9,500 นะครับอีก500แตะหมื่นแล้วนะ <laughs> มันขยับทีละ500ทีละพันนะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ blank gun เข้ามาค่อนข้างได้ปกติแล้วครับแล้วค่อนข้างเยอะแต่ราคาก็ไม่ลงนะครับเพราะอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่า blank gun ถ้าขึ้นแล้วมันจะขึ้นเลยแล้วมันจะไม่ลงอีกเลยนะครับมือสองราคาอย่างที่ผมบอกว่าตามสภาพ นะครับใครจะซื้อจะคือใครจะขายกับผมเนี่ยคุณต้องทำใจอย่างหนึ่งคือเรื่องสภาพของตัวปืนด้วยนะครับผมก็รับซื้อตามสภาพเนาะ โอเคนะฮะมาดูระบบกันนะครับผมง้างนกนะครับ safe ใช้ได้ปลด safe หลังอ่อนใช้ได้กำหลังอ่อนร่างกายใช้ได้นะครับแล้วแนะนำเรื่องการพกพาสักนิดนึงนะครับถ้าท่านใดเนี่ยมีกล่องปืนอยู่แล้วนะครับกล่องปืนตรงนี้ส่วนใหญ่จะมีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ไปหาซื้อกล่องก็ได้ไม่กี่บาทนะกล่องมันถูกอยู่แล้ว100-200 บาทก็ใช้ได้นะครับหลักๆเรื่องการพก blank gun เนี่ยไปบนรถนะครับอันนี้แนะนำนิดนึง เพราะว่าหนึ่ง อย่าใส่ลูกในแม็กเด็ดขาดนะครับให้เอาลูกเนี่ยใส่ไว้ในเก๊ะหน้ารถนะครับ แล้วก็แมกกาซีนก็ถอดออกจากตัวปืนนะฮะให้มันอยู่ในสภาพที่มันไม่พร้อมยิงนะครับให้มันอยู่อย่างนี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถแล้วเจอ blank gun ให้อยู่ในสภาพแบบไม่พร้อมยิงแล้วมีเอกสารพร้อมนะครับแล้วแจ้งว่าเป็น blank gun ท่านจะเอาไปไหนแล้วแต่ท่านเลยนะครับว่าจะเอากลับบ้านเอาไปยิงเล่นที่บ้านช่วงเทศกาลนะครับหรือจะไปงานบวชงานแต่งใครใดๆก็ตามจะยิงในงานนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่าจะยิงในงานไหน แจ้งด้วยนะครับแจ้งเจ้าของงานนะครับถ้ายิงเขตบ้านก็แจ้งคนละแวกบ้านด้วยนะครับว่ามันคือปืนอะไรนะครับเขาจะได้ไม่ตกใจนะฮะ นะครับ นั่นแหละนะครับเรื่องการพกพาก็พยายามแยกให้ชัดเจนและมีเอกสารนะครับส่วนท่านใดที่เคยซื้อกับผมไปผมรู้สึกจะมีคนหรือสองคนที่ไม่ได้ใบซื้อเนื่องจาก ผมไม่แน่ใจว่าไม่ได้ไปหรือว่าผมลืมใส่ไปนะครับมีอยู่สองอย่างเพราะว่าไม่ใช่สิ ผมลืมปริ้นกับไม่ใช่ลืมปริ้นอะไรของผมเนี่ยลวนๆแล้ววันนี้นะฮะขออภัยก็คือท่านใดที่ซื้อผมไปแล้วไม่มีใบซื้อเนี่ยรบกวนนะครับ ทักมาหาผมหน่อยเพราะว่า เริ่มมันมีอาการที่เรียกว่าไม่รู้ว่าปริ้นเกินหรือลืมใส่ นะครับเพราะบางทีจังหวะรีบๆนะครับผมก็อาจจะลืมนะครับผมเพราะผมงงว่าทำไมมี2เล่มวะ นะครับเพราะมีอยู่2กรณีคือปริ้นแล้วลืมใส่กับปริ้นเกินนะครับเพราะบางทีผมกดปริ้นไป2ทีแล้วเอกสารออกมา2ฉบับแต่ผมก็อาจจะหยิบไปแล้วใส่ไปแล้วแล้วผมก็มาเห็นที่หลังทีนึงอ้าวผมปริ้นไว้2เหรออะไรเงี้ยนะฮะก็มี นะครับรบกวนดูในกล่องปืนท่านหน่อยนะครับประมาณ1หรือ2ท่านนี่แหละไม่แน่ใจนะครับประมาณ1หรือ2ท่านนะครับลองกวน ดูกล่องแบงก์กันของพวกท่านไปได้ชุดหลังเนี่ยนะครับชุดหลังเนี่ยนะครับ นะ ชุดหลังประมาณ 3-4 ตัวที่ผ่านมานะครับรบกวนนะครับดูในกล่องพวกท่านให้ทีนะครับเพราะว่าผมเองก็จำไม่ได้ว่าผมใส่ไว้หรือเปล่านะฮะ <laughs> ขออภัยนะครับโอเคก็จบประมาณนี้นะครับเรื่องการ พกพาแล้วก็เรื่องการให้ท่านดูใบซื้อนิดนึงนะครับ3ตัว4ตัวหลังมานี้นะครับมันจะลืมนะฮะ ก็นะครับเรื่องการพกพาใดก็ตามนะครับแต่ท่านใดที่จะซื้อเนี่ยอย่างที่ผมย้ำตลอดว่าให้ซื้อกับร้านเท่านั้นนะครับเพราะว่าออกใบซื้อได้ท่านจะพกพาได้อย่างสบายใจมานี้นะขออภัยนะครับยาวนิดนึงนะฮะ โอเคมาดูข้างในกันนะครับ ทอด1911นะครับผม คูแล้วเดินเซนะครับคูเซ่ <laughs> นะครับเดี๋ยวนกลงก่อน ปึ๊บ ขออนุญาตเล็งก่อนนะครับ มองไม่ค่อยจะถนัดเดี๋ยวขออนุญาตเล็งข้างนอกนะฮะ หาตรงตัวล็อกไม่เจอนะครับขออภัย เพราะว่าต้องบิดให้ตรงตัวล็อกของเขานะครับ มาหาก่อน หาตำแหน่งเขาไม่เจอ มองผ่านคือเวลาผมถ่ายผมมองผ่านกล้องนะพอมองผ่านกล้องแล้วผมหาไม่เจอ นะครับ ได้แล้วได้แล้ว มันถอดไม่ยากหรอกครับแต่อยู่ที่ว่าผมนี่แหละ ผมทำให้มันยากเอง เรียบร้อย ออกแล้วนะครับ สอนมาแล้วนะครับก็จะเป็นบูทนะครับ ตัว รอง guide rod นะครับสปริงแล้วก็ตัว guide rod นะครับผม ต่อไปก็ถอดตัวคันแขวนนะครับ ยก ปล่อยออก นะครับผมเรียบร้อย เทบูทรองนะครับนี่ตัวบูทรอง guide rod นะครับ ตัวด้านในนะครับ โอ้มีรอยขูดนิดนึงนะครับเนื่องจากผม test ยิงไป1นัดนะครับ ว่าเช็ค test นะครับว่ามันมีปัญหาไหม นะครับโอ้ถือว่าปืนสะอาดนะเนี่ย นะครับปืนสภาพค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเอาซิลิโคนฉีดหน่อยซิ โอเค เรียบร้อยนะครับล้างชุดบนนะครับ ห้องเข็มนะครับสำคัญนะฮะ แล้วก็ขอล้างปอกนะครับ ขอล้างปอกนี่เป็นเหล็กนะครับก็ระวังเรื่องสนิมอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าสำคัญเข็มก็เหมือนกันนะครับเข็มเนี่ย มันจะเป็นเหล็กเนาะนะครับด้วยความที่เข็มเขาเป็นเหล็กเนี่ยระวังเรื่องสนิมกับเจ้าตัวสนิมกินสปริงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวสปริงมันฝืดนะครับผมนะนี่ยังนุ่มอยู่ยังนุ่มอยู่นะครับขอล้างปอกนะ ยังนุ่มอยู่ยังนุ่มอยู่นะครับ นะ นี่เลยนะครับสภาพ สวยงามรอยดำแทบไม่มีนะครับมีแค่รอยเขม่านะครับแบงก์กันนะครับย้ำนะครับว่าสำคัญมากเรื่องการล้างทำความสะอาด ถ้าท่านไม่ล้างนะเรียบร้อยนะครับปืนท่านพังจะพังไวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลักๆคือระวังเรื่องสนิมอย่างที่ผมบอกย้ำนักย้ำหนาว่าสนิมเนี่ยตัวปัญหาสำหรับปืนแบงก์กันนะครับ แล้วก็คราบเขม่าต่างๆที่มันเข้าไปเกาะจับตามพวกมุมต่างๆของตัวปืน นะครับถ้าเราดูแลไม่ดีก็เรียบร้อยฮะพังไวนะถ้าดูแลดีมันก็อยู่กับเราได้นานนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่พังนะทุกอย่างมีอายุตามการใช้งาน นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่พังนะมันพังแน่ๆครับแต่ถ้าเราดูแลดีก็อยู่กับเราได้นานแต่ถ้าเราดูแลไม่ดีมันก็จะพังไวนะครับแค่นั้นเอง นะครับผม นี่ผมลงจระบีขาวเสริมไปนะครับตามหลักแล้วแบงก์กันไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ผมชอบว่ามันลื่นดี นะครับแต่ไปเสร็จแล้วเวลาล้างท่านก็ต้องล้างพวก ไอ้จระบีขาวออกอยู่ดีนะถ้าท่านยิงไปแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็จะไปลงพวก ไอ้นี้ด้วยไอ้สารกันสนิมนะครับ กันสมิธไอ้กันชิวนะครับขออภัยไม่ใช่กันสมิธ ทาเรียบร้อยนะครับ ผมชอบตอนมันลื่นดีนะครับผมเลยทาแต่ตามหลักแล้วไม่ต้องทาก็ได้นะแต่ คือถ้าท่านใดไม่อยากให้เปลืองเจ้าตัว น้ำยานะครับหรือว่าถ้าจะล้างจริงๆเนี่ยให้ใช้ซิลิโคนล้างนะครับจะได้ประหยัดหน่อยนะครับเพราะกระป๋องมันไม่แพงนะครับถ้าไปใช้พวกน้ำยาแบบลงเฉยๆหยอดอย่างเดียวเนี่ย มันก็พังนะต้องล้างนะครับย้ำนะครับว่าต้องล้างนะครับวิธีที่ผมสอนนี่คือวิธีเด็กขี้เกียจนะครับเข้าใจความหมายผมไหมวิธีเด็กขี้เกียจคือเอาง่ายๆแต่ ย้ำว่าสะอาดนะครับก็คือถ้าเกิดมันเลอะมากจริงๆจนถึงว่ามันดำเลยเนี่ย เราก็เอาเจ้าตัวซิลิโคนเนี่ยมันมีปากแหลมๆพลาสติกอยู่แล้วไอ้กลมๆเล็กๆอ่ะแหย่เข้าไปในรูเนี่ยนะครับแล้วก็อัดเข้าไปเลย เอาให้มันแบบเยิ้มลงมาจากสีดำหยดมาเป็นสีใสเลยนะครับก็คืออย่างน้อยการันตีว่า น้ำที่หยดออกมาน่ะที่มันใสแล้วนั่นคือมันสะอาดนะครับเป็นวิถีเด็กขี้เกียจที่มันได้ผลจริงๆนะครับที่มันจะดูมันจะสะอาดทันทีนะครับท่านใดลองดูก็ได้ท่านใดถอดเป็นย้ำนะครับท่านใดถอดเป็นนะ ลองดูนะครับวิถีเด็กขี้เกียจอย่างผมเนี่ยคือผมแนะนำเป็นวิถีเด็กขี้เกียจแต่มันสะอาดนะครับ ก็คือเอาซิลิโคนมาฉีดอัดเข้าไปเลยในเนี้ย อัดจนกว่ามันน้ำหยดออกมามันจะใสนะครับใสไปไม่มีเศษอะไรปนเลยนะครับแล้วถึงจะพอนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อีกวิธีนะครับเพราะตรงด้านในเนี้ยของนกสับเขาจะมีพวกสปริงนะครับที่เป็นเหล็กนะครับผมเราก็ใส่กันชิวลงไปนะครับ หยอดลงไปแบบนี้เลย ปึ๊บ จระบีขาวไม่ได้ช่วยเรื่องการสนิมนะครับเขาช่วยเพิ่มอัตราการหล่อลื่นนะครับผมส่วนกันชิวเพิ่มการมันเป็นสารกันสนิมอีกอย่างหนึ่ง นะครับผมนะ ทนร้อนได้ดีนะครับ เนี่ยหยอดไปเลย หยอดไปให้รอบลำกล้องเลยนะครับเพราะว่าข้างในมันมีแกนเหล็กนะครับก็หยอดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะอีกอย่างที่มันจะไหลออกยากเพราะว่าเรามีตัวจุก อุดไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งไม่ต้องกลัวมันจะไหลออกมาได้เยอะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีของจุกอุดด้วยนะครับเราก็ไปในนี้ได้เลยถ้าท่านใดกลัวไม่สะอาดจริงๆนะครับ ก็ไงมันก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เอาจุกอุดออกมันก็มีเหล็กกั้นด้านในอยู่ดีนะครับทางดีคือเราหยอดน้ำยากันสนิมเข้าไปนะครับผมเพราะเวลาเสร็จแล้วเวลาเรายิงเนี่ยต่อให้มันน้ำยายังอยู่ในเนี้ยเวลามันพุ่งออกพุ่งออกด้านหน้าเนาะมันก็กระเด็นออกด้านหน้าในน้ำมันนะครับ สไลด์นะครับ นะขออนุญาตนะครับ กระแทกนิดนึงนะครับผมจะติดนกนะครับผม เอ้า ลืมไกด์หลอดนะครับขออภัย รีบๆลืมๆลนๆนะเอาลืมนะครับลืมล้าง เนี่ย ผมว่าผมนอนน้อยเกินไปนะเริ่มเบลอๆนะครับไม่รู้นอนน้อยหรือว่าเหมือนจะไข้ไม่แน่ใจ นะครับเพราะรู้สึกวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผ้าอันนี้ถุงมือผมเลอะน้ำมันอยู่แล้วนะก็ ลูดไปเลยนะครับ ผ้าเช็ดสักนิดนึง แล้วก็พวกนี้เอากันชิวลงไปเลยนะครับ เอากันชิวทาที่ถุงมือเลยนะครับนี่ เป็นวิธีหนึ่งการสนิมนะครับ คือเวลาล้าง BB กันหรือ blank gun เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ถุงมือนะครับ ขออภัยคลิปนี้จะนานนิดนึงนะ คลิปต้นคลิปนะครับ แต่ถ้ามีอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ผมกระโดดออกเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางทีผมอาจจะพูดออกทะเลเยอะไปหน่อยนะครับอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ผมตัดออกนะครับขออภัยอาจจะมีกระโดดข้ามบ้าง นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางที ผมพูดเยอะเกินไปนะครับทำให้เวลามันเยอะมันนานเกินนะครับอาจจะตัดบางช่วงบางตอนออกนะครับ ขออภัยนะ เรียบร้อยนะครับ เอาสปริงรองไว้ก่อนนะครับเพราะว่า จะได้เห็นแนวของตัว guide rod นะครับเราก็ใส่แบบนี้ให้มันทะลุมาเลยนะครับกด ปึ๊บ เอาสปริงหลุดจนได้แหละผมว่า เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ใส่ตัวสลัก ขออภัยคันแขวนสไลด์นะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับวิธีใครวิธีมันเนาะแล้วแต่วิธีการถอดประกอบของแต่ละท่าน นะครับผมถนัดแบบไหนผมก็ใช้แบบนั้นนะครับใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นก็ได้ นะผมสำหรับผมก็ถนัดแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวให้มันตรงร่องก่อนปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ใส่เจ้าตัวบูทรองนะครับแล้วก็กดมันลงไป นะครับผม ตรงมือขาดละ ไม่เป็นไร นะ ปึ๊บ ขออนุญาตใส่สักครู่นะฮะโอเคมาแล้วนะครับผม มา เรียบร้อยนะครับก็เรียบร้อยเวลาใส่เจ้าตัวบูทเนี่ยก็อาจจะต้องมีกระแทกมันก็คือกดให้มันลงก่อนนะครับแล้วก็กระแทกเข้านิดหนึ่งนะเพราะว่าฝืดจัดเลยนะครับฝืดดีแล้วมันแน่นนะครับ นะโอเคลั่นไกทิ้งโป๊ะเรียบร้อยนะครับตัวปืนสภาพดีมากแมกกาซีนนะครับเช็ค test ก่อนนะครับ โอเคสะอาดนะครับ วิถีเด็กขี้เกียจนะครับผมนี่คือวิธีเด็กขี้เกียจนะ ไม่ต้องถอดล้างทั้งหมดนะ หรือท่านใดเล่นไปสักพักแล้วจะลงสารหล่อลื่นพวกกันชิวนะครับกับตัว แมกกาซีนนะครับที่เป็นสปริงก็แนะนำว่าหาถาดเล็กๆสักถาดหนึ่งนะครับถอดเจ้าตัว body เพราะตรงนี้มันเป็นเหล็กนะครับถอด body ออกเอาสปริงแช่น้ำยากันสนิมไว้นะครับหรือไม่ก็ มันจะมีน้ำยาเคลือบกันสนิม ของตัวรมดำอันนั้นก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องล้างขัดอะไรพวกนี้ให้เกลี้ยงก่อนนะครับแล้วก็แช่นะฮะ โอเคนะก็ ประมาณนี้นะครับ แหมพูดซะยืดยาวเลย นะฮะแต่ก็ <laughs> ขออภัยนะครับขออภัยพูดยาวไปหน่อยวันนี้ โอเค ประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว blank gun นะครับ Kuzey 911 SX นะครับ Made in Turkey Kimber นะครับผมด้วยลูก บูกตินะครับจำนวน 2 นัดนะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ผมขึ้นนกไว้แล้วนะครับ เนื่องจาก ถ้าไม่ขึ้นนกมันก็หนักนะครับ ผมหาวิธีเบาแรงนั่นเองนะครับผม โอเคมาจำนวน 2 นัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขยับมุมนิดนึงเนี่ย โอเคนะครับ 2 นัดนะครับ ลูกไหลลูกไหลเลย เดี๋ยวนะ ก็ไม่น่าไปดึงเล่นหรอก ใส่ใหม่นะครับ
บ้านยายตกใจไปแล้วมั้ง
ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมหายิงเสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเคลียร์แม็กออกก่อน นะครับ อันดับต่อไปนะครับผมดึงสไลด์ถอยหลังลง แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับ เหตุที่ใช้วิธีการนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับ blank gun มันไม่ใช่ สไลด์เหล็กคันแขวนก็ไม่ใช่เหล็กนะครับถ้าเป็นเดิมโรงงานนะยกเว้นเราไปใส่ เปลี่ยนเป็นของแต่งหรือใดๆก็ตามหรือของอัปเกรดนะครับ ก็จริงๆก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับให้ใช้วิธีการดึงคันแขวนสไลด์เอานะครับจะง่ายกว่าแล้วก็ถนอมวัสดุของเราในการเล่นนะครับแล้วก็ย้ำนะครับ blank gun นะย้ำตลอดว่า ให้ล้างด้วยนะครับถ้าท่านไม่ล้างเนี่ยก็อย่าลืมก็พี่หนิมถามหาแน่นอนอันดับแรกอันดับ2ปืนจะติดขัดค่อนข้างไวนะครับระบบปืนจะมีปัญหานะครับก็อย่าลืมนะครับล้างทำความสะอาดกันด้วยนะจ๊ะโอเคเนาะประมาณนี้ครับถ้าได้สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับก็จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ